ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะคะทุกคน สรุปแล้ววันนี้เรามาเจอใครคะ
น้อง
น้อง น้อง
Toptap jirakrit
นี่ เราจะมาทำอาหารให้ผู้ชายกิน พี่ลินบอกว่าอยากกินพาสต้าเหรอ
เหรอครับ
อ้าว วันนี้สูตรลัทจะมาสอนท็อปแท็บนะคะทำทาเทอร์เลนี่เอ้ยไม่ใช่ ravioli บ้านนี้มีตาช่างปะ
นี่
ตาช่างแบบไหนก่อนอ่ะขอยืม ขอยืมไหนเบิกตัวตาช่างหน่อย
ไปเอาตาช่างมาให้หน่อย
นี่ครับตาช่างใช้ได้ไหมพี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะปฎิบัติการแอบสามีไปหาผู้ชาย <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกสามี วันนี้เราได้ได้รับเทียบเชิญมาจากผู้ชายท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งแบบเป็นที่ต้องการของสาวๆเออ
และหนุ่มๆด้วย
และหนุ่มๆ และอีป้าอย่างกู
เออ
เขาเชิญให้เราอ่ะไปสอนเขาทำอาหารที่บ้าน แล้วคือนางอ่ะไม่ค่อยทำกับข้าวเนาะ
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยทำกับข้าว ทีเนี้ยโจทย์ของเราคือเราอ่ะจะเอาวัตถุดิบไปเว้ย แต่เราจะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่บ้านนางมี เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพบ้านนางจะเป็นยังไงเออ
ว่า เป็นไงโอเค
ไป ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะคะทุกคน สรุปแล้ววันนี้เรามาเจอใครคะ
น้อง
น้อง น้อง
Toptap jirakrit
นี่แกฉันตื่นเต้นอ่ะไปเข้าบ้าน เฮ้ย เสียงอ่อนนี่คือเหมือนอยู่ในเซเว่นญี่ปุ่นอะ
แล้วทำไมมึงเป็นไม่มายืนตรงนี้
ไม่เป็นไรอะ
ทำไมมึงไม่มาถ่ายเขากูต้องเป็นคนถือกล้องหรือเปล่า
นี่ไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท็อปแท็บด้วยนะคะ
ครับ
เขิน ฉันก็เขิน ฉันก็เขินเขาเหมือนกัน เขาก็เขินฉัน เรามาถึงบ้านท็อปแท็บแล้วทุกคน วันนี้อย่างที่บอกเราจะมาบุกบ้านผู้ชาย <laughs> เราจะมาทำอาหารให้ผู้ชายกิน พี่ลินบอกว่าอยากกินพาสต้าเหรอ
เหรอครับ
อ้าว
อยากกินอะไรก็ได้ครับพี่รัฐทำครับ
โอ๊
เฮ้ย
ยแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าจะมาสอนท็อปแท็บทำแล้วให้แบบท็อปแท็บทำด้วย พี่เตรียมวัตถุดิบมาให้แล้วเดี๋ยวก็ใช้อุปกรณ์ในบ้านท็อปแท็บไปเลยเลยปะ
ครับผม
อืม
ไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับร้านที่สูตรลัทนะคะ <laughs> วันนี้สูตรลัทจะมาสอนท็อปแท็บนะคะทำทาเทอร์เลนี่เอ้ยไม่ใช่ ravioli แนะนำก่อนดีกว่าว่าเราใช้อะไรบ้าง
อืม
มาจ้ะมาทำแป้ งพาสต้าจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์มาพอแป้งมีแล้วเราจะใช้น้ำมันเว้ยน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้แล้วก็ไข่หนึ่งฟองสูตรง่ายมากคือแป้งหนึ่งร้อยกรัมไข่หนึ่งฟองน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะก็ทำเป็นเส้นพาสต้าได้แล้วในนี้ท็อปแท็บรู้จักอะไรบ้าง
ไข่ไก่ครับ
โอเค
เลมอนครับ
โอเค
นี่อะไรอ่ะอ่าหอมแดงเหรอครับ
ไหน เออหอมแดงหอมใหญ่
อ่ากระเทียม
อ่า
ผักชี
ไม่มีพาสเล่
อ๋อพาสเล่
อ่าอันนี้ไทม์
ไทม์
ใบไทม์
ที่เขาวางบนสเต็กใช่ไหมครับเวลาเวลา
ด้วยด้วยอ่ะอันนี้ อะไรวะมึงอันเนี้ย
แชมปิยอง
เออถูกเก่งมากอันนี้
พี่ลินรู้เยอะจังเลยอ่ะ
เอาเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเชฟต้องรู้
นี่เห็ดหูหนูไม่ใช่เห็ดอะไรอ่ะ
พอชเบโลค่ะอันนี้
โอ้โหเห็ดหู
อันนี้อะไร
ชีส
ชีสมาเซเรล่าชีสเฮ้ยพาเมซานโอ้มีครีมเดี๋ยวเราทำซอสครีมกันอ๋อเมื่อกี้ลืมพูดมีริคอตต้าชีสมาเริ่มทำที่แป้งเลยนะคือปกติเว้ยใช้แป้งอ่ะหนึ่งร้อยกรัมแต่แบบวันนี้เราไม่ได้ชั่งใช่ป่ะสมมุติว่าถ้าเราไม่มีตาชั่ง
อ่า
ที่บ้านนี้มีตาชั่งหรือเปล่า
บ้านนี้มีตาชั่งปะ
มี
ตาชั่งแบบไหนก่อนอ่ะขอยืมขอยืม
มาก่อนไปหยิบมา
ไปเอาตาชั่งมาให้หน่อย
ไหนเบิกตัวตาชั่งหน่อย
นี่ครับตาช่างใช้ได้ไหมพี่
โอ้โห
ไหนยื่นดิยื่น
ดิจิตอลเลยพี่นี่
ดิจิตอล ศูนย์จุดหนึ่ง
ใช่
ป่ะ
มันไม่ขึ้น
อ่าเฮ้ยเฮ้ยสี่สิบเก้าอ่ะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง
โอ้
แล้วก็
ตัดขากูออกไปข้าง
เราจะเอา
โห
หนึ่งร้อยกรัมใช่ป่ะนี่ไงเราก็ชั่งแบบว่า
พี่ลินครับลองมา
อ่ะเราถือเออเออ
สี่เก้าจุดหนึ่งเป็น
เอออ่ะมีกี่
สี่เก้าจุด
สี่ห้าอ่ะ
สี่ห้าอ่า
ทีนี้เราต้องได้สี่สิบเก้าจุดห้าห้า
ทำไมมันยากจังวะการช่างแป้งหนึ่งอันเนี่ยฮะ
มันยากตั้งแต่เอาตาช่างนี้ลงมา
เฮ้ยเป๊ะ
อ่ะบ้านไหนที่ไม่มีตาชั่งในการตวงอาหารนะคะเราก็ใช้การชั่งน้ำหนักแบบนี้เอา
ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ต้อง มามาแป้งหนึ่งร้อยมา
โอ้โหได้วะ
กูไม่เคยคิดเลยว่ากูจะใช้วิธีนี้ในการชั่งแป้งอะไข่หนึ่งฟองค่ะพี่น้อง ชึบทำเป็นรูวงๆแบบไข่มันจะได้ไม่หลุดออกมาข้างนอกโอ้เนี่ยมันก็หลุดออกแล้ว
หลุด
อย่าบอกเขานะว่ากูทำอาหารเป็น แล้วก็น้ำมันนะใส่เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คือบางสูตรเว้ยเขาก็จะไม่ใช้น้ำมันแต่พอสูตรที่มันใส่น้ำมันมันจะทำให้แป้งเข้ากันได้ดีขึ้น เออแล้วก็ไม่ต้องพักแป้งด้วยพี่จะรบกวนขอซ่อมหนึ่งอันครับ
อืม ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทีนี้เว้ยเราก็ตี
ยังไม่ได้ล้างนะครับ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เราก็โกยทุกอย่างเข้าหากัน อ่ะ อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้มือได้เลย แป้งเสร็จแล้วทุกคนก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้เราจะพักแป้งไว้ก่อน
ขอดูแป้งหน่อย
นี่จ้ะ
เราต้องทำอะไรกับมันต่อ
ทิ้งไว้ก่อนเราพักแป้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำเตรียมตัวที่เราจะทำไส้
เราต้องแรปเลยไหมครับ
แรปก็ได้ไม่แรปก็ได้
เรียบร้อยครับ
อ่าเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมไส้ไส้เนี่ยจะมีหอมแดงจะมีกระเทียมแล้วก็มีเห็ดอันนี้ใช้นี่แหละตอนแรกที่จะซื้อกระเทียมใหญ่มามันไม่มี
เอามีดเล็กไหมฮะ
มีปะมีแล้วมา
มีครับ
มีทุกอย่าง
เอ้ยซีรีส์เขาต้องมีให้อยู่แล้ว
มีกระเทียมใหญ่ไหมครับ
ฮะ
ไม่เอาใช่ไหม
เอ้ามีเหรอมา
นี่ครับ
นี่เขามี
มันคือกระเทียมที่เพื่อนผมซื้อไว้ให้
มา <laughs> ไม่ได้ซื้อเองด้วย
ของฝากเขาก่อนให้มา
มันดูเก่าไหม
ไม่ไม่ใช้ได้ถ้ากระเทียมใช้ไม่ได้ก็คือมันจะแบบฝ่อแบบว่ากดแล้วมันจะนิ่มเลยอันนั้นคือใช้ไม่ได้
อ่า
อ่ะแค่นี้สี่อัน อันนี้หอมแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการหั่นหอมแดงนะจ๊ะ อ่ะสไลด์เข้าไปอย่างนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็พึบ หั่นเข้าไปอย่างนี้ อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็หั่นกระเทียม อ่ะอันนี้เสร็จแล้วสองอย่างเสร็จแล้วเหลือเห็ดคืออันนี้เอาถุงออกเสร็จแล้วหั่น
ไม่ต้องเอาล้างมาแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องไม่ได้ล้าง <laughs> คัด อ่ะเสร็จออก อ่ะเสร็จไปผัดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวให้เราแทบทำแบบนี้ตามที่พี่สอน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวไอชิมให้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวตอนทำจะได้ทำได้นี้
กินไงพี่
กินได้เลยตัดตัดได้ตัด
อ๋อ ตัดก่อนอ่า
เออ
ไหนดูซิว่าเนื้อสุกเอ้ยไส้สุกหรือเปล่า
เขาได้นะเขาได้นะ
เฮ้ยข้าวโพดหอม
หอมเนาะ เป็นไงคะ
มันอร่อยนะพี่แต่ผมรู้สึกว่า
อืม ว่า
มันอร่อยอะ
ทำให้กูลุ้นทำไม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท๊อปแท๊ปทำนะคะก็ทำให้ได้แบบนี้ เฮ้ยวันนี้ขอบคุณท็อปแท็ปมากเลยที่ ถึงกับถึงกับวาง
ต้องนึงวาง
ขอบคุณท็อปแท็ปที่ให้มาเยี่ยมบ้านนะคะ แล้วก็มาบุกครัวด้วย
ยินดีมากครับ
ขอบคุณมากเลย
พี่รัฐน่ารักมากครับ
โอเคไปแล้วดีกว่า ถ้าเกิดว่าอยากติดตามท็อปแท็ปติดตามได้ที่ไหนคะ
ไปที่ช่อง Top Secret ครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองทำอ่าเรียกว่าอะไร
พาสต้า ravioli อะราวิโอลี่
เรียกว่าพาสต้า ravioli นะว่ามันจะออกมาแบบเหมือนพี่รัฐหรือเปล่า
เออ เอ้ยรอดู
ก็เดี๋ยวพี่รัฐจะสอนด้วยก็มาดูว่าโคมจะพังไหม
<laughs> ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
เย้